เออ อย่างงี้ค่อยได้ อืม เออ เออ โหลดเช็ค test test map King Odyssey ครับ map ใหม่ครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ ใส่ลิงก์ map ไว้ก่อน เดี๋ยวผมโยนลิงก์ map ไว้เด้อ
King Odyssey ครับ map ใหม่ครับผมเออเดี๋ยว
นี่เลย map ใหม่
map ไว้ก่อน
map วันพีช map ใหม่นะ
map ไว้เลย
map ใหม่เอ้ยดูดิภาพอย่างสวยเลยทุกคน
แบบวันพีซ map ใหม่นะ
เออเข้ามาเลย <laughs> เอ้ยมีคุณผู้สั่งมาด้วย
ใหม่เอ้ยดูดิภาพอย่างสวยเลยทุกคน
เฮ้ย map ใหม่เอ้ย
เข้ามาเลยเฮ้ยสั่งมาด้วย
อย่าไปโชว์ เฮ้ย ลืมดู โดนอะไรวะ เฮ้ย อย่าสแปมน้อง อะไรเหรอครับ อย่าสแปมนะ
อย่าสแปมเนาะ อะไรเหรอครับ อย่าสแปม
สวัสดีครับ หมาเทพในตำนาน ทำไมเน็ตเน็ตมันปิงปิงวะ